สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะที่คอยติดตาม คอยให้กำลังใจแอดมินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากได้ขนมไทยนะคะเป็นแนวทางฟรีนะคะก็อย่าลืม เข้าไปเอาก็ได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพามาสรุปแนวทางนะคะ เฉพาะกิจนะคะศูนย์สี่หลุดนะคะสายวิ่งมานะคะในตาราง ศูนย์สี่ สามหนึ่งนะคะเจาะไม่เข้านะคะ เข้าอยู่นะคะสามหนึ่งลืมดูนะคะตัวเน้นตัวชอบนะคะสามหนึ่ง เก้าแปดนะคะให้เด่นแปดนะคะแอดเจาะไม่เข้านะคะ แปดสามนะคะก็หลุดนะคะใครหลุดแปดได้เฮบนล่างเลยนะพิเศษ น้อยปกตินะคะศูนย์เก้านะคะมาตัวกลับนะศูนย์เก้า เก้าสี่นะคะหลุดนะคะตารางเข้านะคะ ตารางเข้าสามตัวเลยนะตาราง สี่ศูนย์เก้านะคะสี่ศูนย์เก้า แล้วก็จะเป็นเก้าสี่มาหมดเลยนะคะในตาราง ตารางนะ สี่เจ็ดนะคะหลุดนะคะศูนย์เจ็ดก็หลุดนะคะ สรุปนะคะตัวเจาะนะคะมาเฉพาะกิจ ล่างนะคะปกติบนนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี หก สี่ แปด หนึ่ง สาม เจ็ดนะคะ เด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ แปดกับ สองนะคะ แปดสองตามได้นะคะเผื่อใครชอบ สำหรับเด่นแปดนะคะก็จะมี แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ สำหรับเด่นสองนะคะก็จะมี สองศูนย์ศูนย์สอง สองห้าห้าสอง สองเก้าเก้าสองนะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หกสี่สี่หก เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ ก็อย่าลืมตัวกลับนะตัวตัวที่เด่นนะ ตัวนี้เลยนะคะสองหกเด่นมากนะเก้าสี่ เก้าสี่ไม่เด่นเท่าไหร่นะเจ็ด หกนะคะ สำหรับการเบิ้ลนะคะการเบิ้ลก็จะมีมีเบิ้ลนะวันนี้มีศูนย์ศูนย์ มีสองสอง มีแปดแปดนะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะแล้วก็สามสามโหเด่นมากเลยเบิ้ล ตัวเลขนะคะที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นแปดศูนย์ศูนย์แปด สองห้าห้าสอง สองศูนย์ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น อ้าวจะเอาสองเก้านะคะเอาติ๊กผิดนะอันนี้ไม่ไม่เอานะเอาสองเก้ากับสองหกนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะอย่าลืม ปลูกต้นรักนะคะปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ